สวัสดีครับ ร้านแต่งรถ Maxcarzine นะครับ วันนี้มาดูงานติดตั้งตัวกันชนหน้า แปลงหน้า โคมไฟหน้า ลิ้นหน้าของ Alphard 2015 นะครับ แปลงหน้า Facelift เป็น Alphard โฉมใหม่ล่าสุดนะครับ Alphard 2021 นะครับ แปลงจาก 2015 เป็น 2021 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดก็จะมีแปลงกันชนหน้าเต็มนะครับ โคมไฟหน้านะครับ เป็นตัว 2021 และติดตั้งลิ้นรอบคันนะครับ เป็นลิ้นแต่งนะครับ รอบคันนะครับ เดี๋ยวพาชมกันรอบคันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ รถลูกค้าจะเป็นรถสีขาวนะครับ แต่ว่าติดลิ้นสีดำรอบคันนะครับ โคมไฟก็จะเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ LED มีลูกแก้ว 3 ลูกนะครับ พร้อมกับไฟตาเหี่ยวนะครับ กันชนหน้ากระจังหน้าเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ Alphard 2021 ดูลิ้นกันนะครับ ดำนี่จะเป็นลิ้นด้านข้างนะครับ จะติดชิดกับตัวขอบด้านข้างเลยครับ ครับ ก็ลิ้นหลังนะครับ ลิ้นหลังก็จะเป็นดีไซน์สปอร์ตนะครับ และมีครีบอยู่ตรงกลางนะครับ เป็นสีดำนะครับ ดำเงานะครับ พร้อมเคลือบแก้ว ลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยน facelift หน้า Alphard จากโฉมเก่าให้เป็นโฉมใหม่ล่าสุดติดต่อได้เลยนะครับ ร้านแต่งรถ Maxcarzine เบอร์ 0923169900 หรือทาง ไลน์ @maxcarzine ชื่อร้านเลยนะครับ ไลน์ @maxcarzine แอดขึ้นต้นก่อนนะครับ แล้วตามด้วยชื่อร้าน Maxcarzine นะครับ หรือตามเบอร์โทรและลิงก์ตามที่แนบมาเลยนะครับ แปลงกันชนหน้า Alphard 2015 เป็น 2021 นะครับ พร้อมติดลิ้นสเกิร์ตรอบคันนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ